วันหยุดทั้งทีนะครับ ไหนๆเราได้ออกจากบ้านกันมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะใกล้กรุงนะครับ ต้องบอกว่ามีกิจกรรมให้เราทำครบเลย ไม่ว่าจะไหว้พระ เดินช้อปปิ้ง กินอาหาร ทุกอย่างเนี่ยครับ perfect ในที่เดียวนะครับ นั่นก็คือเกาะเกร็ดนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปกันเลยครับ ค่าเรือก็ปรับค่าโดยสารจาก สอง บาทเป็น สาม บาทนะครับ เราน่าจะไปจ่ายฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ ก่อนอิ่มท้องเราก็ต้องอิ่มบุญกันก่อน มาเกาะเกร็ดทั้งทีก็ต้องมาที่วัดปรมัยยิกาวาส วัดมอญเก่าแก่ริมน้ำ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ลมลื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ซึ่งวันนี้เราจะเข้าไปขอพรองค์พระพุทธรูปพระไพรีพินาศเก่าแก่ คู่กับวัดปรมัยยิกาวาสกันด้วยครับ ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยด้านหลังของเราคือเอกลักษณ์ที่สำคัญของเกาะเกร็ดนะครับ เราจะเห็นเจดีย์ทรงเอียงเนี่ยตั้งแต่เราข้ามเรือมาแล้วนะครับ นั่นคือเจดีย์มอญซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเกาะเกร็ดนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้านอิงน้ำนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญกันเสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเกาะเกร็ดเนี่ย มีร้านเปิดแล้วนะครับ เป็นบางส่วนนะครับผม แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็คนเนี่ยก็ ยังมีมาเรื่อยๆครับ ร้านอิงน้ำเนี่ยมีกับข้าวหลายอย่างเลยผมเวลามาก็คือมาที่นี่ตลอดเลยนะครับ กับข้าวอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีเนี่ยริมน้ำทานไปดูเรือไปดูธรรมชาติไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน อยากจะบอกนะครับว่าวันนี้ผมกับแฟนมานั่งกินกันแค่สองคนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ คนเนี่ยยังไม่ค่อยมาเที่ยวกันนะครับ มาตรงนี้ต้องบอกว่า พิเศษสุดๆเลยครับ ส่วนตัวสุดๆนะครับ แถมกินข้าวบรรยากาศริมน้ำอีกนะครับ ร้านอิงน้ำ ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับ แต่มีกับข้าวหลายอย่างมากเลยวันนี้สั่งมาทั้ง เมนูแนะนำที่เขาบอกว่าแนะนำของร้านเนี่ยก็เป็นผัดไทยปลาร้าแฟนผมสั่งนะครับ อันนี้ผมสั่งข้าวปลาทูแล้วก็ของกินเล่นก็สั่งเป็นยำถั่วพูแล้วก็ลูกชิ้นมานะครับ
อร่อยไหมครับ
อืม ปลาร้าอร่อยนะ แล้วก็ อันนี้คือข้าวคลุกปลาทู รู้แล้วว่าทำไมแมวถึงชอบ เพราะว่ามันหอม อร่อยครับ ปกติคลุกให้แต่แมวกินนะ วันนี้คนมากินข้าวคลุกปลาทูเอง สงบมากๆ แม้แต่เรือยังไม่มีวิ่งกันเลยทุกวันนี้ <laughs> จริง สงบขนาดนั้นคิดดูสิ เนี่ยนั่งรอเนี่ยอยากจะแบบ เอออยากถ่ายรูปเรือที่วิ่งผ่าน แม่ง ไม่มีผ่านสักลำ สงบมาก สงบจริงๆ ดูนกบินไปบินมาไปก่อนครับ ถ้ามีโอกาสมากันครับผม ช่วงนี้ก็คลายล็อกแล้วนะครับ แล้วก็แต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะ มาเที่ยวเราก็ยังใส่แมสสองชั้นทุกครั้งนะครับ แล้วเราก็นี่ แอลกอฮอล์พกติดตัวตลอดเวลา ถึงแม้เราครบสองเข็มหรือว่าเพิ่งฉีดเข็มแรกครับ ถึงแม้เรามีภูมิเนี่ย ก็ยังติดได้อยู่ดีนะครับ เราก็ลองป้องกันอย่างเต็มที่อยู่ดีครับ อย่างน้อยก็ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าเราติดไปนะครับ คนอื่นก็คือคุณพ่อคุณแม่เราอีกนะ ที่อยู่ที่บ้านหรืออะไรเงี้ย ก็จะเดือดร้อนไปด้วย เฮ้ย เสียงเรือมาว่ะ แม่งมาแต่เสียง นู่นอยู่นู่น โอ้โห ผลงานของวันนี้ครับผม ก็ ไล่ให้ฟังเลยดีกว่านะครับ มาเที่ยวเกาะเกร็ดวันนี้นะครับ สิ่งที่เราซื้อกลับไปเนี่ยไฮไลท์ก็คือว่า วันนี้ผมมาซื้อต้นไม้นะครับ ช่วยคุณยายซื้อคุณยายบอกคุณยายปลูกเอง หยุดมาตั้งแต่ปิดเกาะมาหรือว่าเคอร์ฟิวมาเนี่ยไม่ได้ขายเลยนะครับ นี่ต้นละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ซื้อกล้วยมาครับ แต่ละอย่างนี่แบบว่าหนักๆทั้งนั้นเลย ซื้อถังแตกเดี๋ยวไปกินบนรถ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรผมจำไม่ได้นะ ซื้อนี่มาด้วย แล้วก็ซื้อทอดมันมากิน แล้วก็มีใบกระท่อมทอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอยากไปลองกัน แล้วก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ขนมโบราณ อันนี้มันเป็นลูกอมที่มันแบบกินแล้วมันเปรี้ยวๆอ่ะ พอนึกภาพออกป่ะ พอเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยอันเนี้ย ผมจำได้ตอนเด็กๆที่ผมเคยกิน แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรา กะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปให้อาหารปลาตรงท่าน้ำก่อนกลับบ้านกันหน่อยครับ ทำบุญแล้วอิ่มท้องแล้วเดี๋ยวเราไปทำทานให้กับพวกสัตว์กันด้วยนะครับ เหนื่อยครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือว่าร้านค้าเนี่ยก็เริ่มกลับมาเปิดแล้วนักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ก็อยากให้คนมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาช่วยอุดหนุนร้านค้าด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม